สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ วันนี้ Smart Energy มาร่วมปลูกป่ากับกรมการพัฒนาชุมชนและจังหวัดชัยนาทค่ะ ในโครงการร่วมพลังจิตอาสา ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคล วันฉัตรมงคล 4 พฤษภาคม 2564 ที่เขาขยายตำบลเขาท่าพระจังหวัดชัยนาทค่ะ
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงรับบรมราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์ เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 และมีพระปฐมบรมราชโองการ พระราชทานแก่ประชาชนชาวไทยความว่าเราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรต่อไป กรมการพัฒนาชุมชนได้จัดทำโครงการรวมพลังจิตอาสา ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคล วันฉัตรมงคล 4 พฤษภาคม 2564
มาคุยกับอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยกันนะคะ ท่านสุทธิพงศ์ค่ะ
เราชวนจิตอาสานะครับทั้งส่วน ที่เป็นข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชนและก็พี่น้องชาวจังหวัดชัยนาทนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเราก็มาช่วยกันในการสืบสานรักษาและต่อยอดแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านทรงตั้งพระราชปณิธานไว้ ในปฐมบรมราชโองการที่พระราชทานให้กับปวงชนชาวไทยนะครับด้วยการชวนกันมาปลูกยางนาวันนี้เป็นวันที่ครบ 60 ปีนะครับของการที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยทรงเสด็จพระดำเนินไปเก็บเมล็ดยางนาที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
ค่ะ
ตอนนั้นปี 2504 ด้วยพระวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลนะครับ
ค่ะ
ก็ทรงเก็บยางนามาเพาะไว้ที่สวนจิตเพราะว่ายางนาเนี่ยเป็นทั้งพืชพลังงาน
ค่ะ
เป็นทั้งพืชให้อาหารเพราะว่าโคนยางนาเนี่ยส่วนใหญ่จะมีพวกเห็ดขาวๆเนี่ยนะ
อ๋อนี่คือเชื้อเห็ด
เชื้อเห็ดนะเชื้อเห็ดก็จะเป็นแหล่งอาหารด้วยเพราะว่าโคนต้นยางนาเนี่ยจะอุดมสมบูรณ์ก็จะเป็นพืชที่ช่วยรักษาสมดุลธรรมชาติ
ค่ะ
เราก็มาปลูกกัน910ต้น
910 ต้น 9 ก็คือรัชกาลที่ 9 นะคะ และ 10 ก็คือรัชกาลที่ 10
พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ย
ค่ะ
ท่านทรงสืบสานรักษาและต่อยอดจากรัชกาลที่ 9 ในเรื่องของการที่จะช่วยสร้างสมดุลของโลก ทำให้ระบบนิเวศดี พืชอีกอย่างที่เราปลูกต้นตาลตะโนดนะเราก็ปลูก 910 ต้นเหมือนกัน
วันนี้เนี่ยก็ร่วมกันปลูกยางนา 910 ต้น
แล้วตาลตะโนดอีก 910 ต้น แล้วต้นไม้ทั้งสองชนิดเนี่ยเป็นต้นไม้ที่มีอายุยืนยาว
ค่ะ
เป็นร้อยร้อยปีนะครับเพื่อเป็นเหมือนกับถวายพระพรนะครับพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับให้ทรงเถลิงถวัลย์ราชสมบัติมีพระชนมายุยืนยาวแล้วก็เป็นร่มโพล่มไทรให้กับพวกเราชาวไทย
การปลูกป่าทำยังไงให้รอดคะ
วิธีการทำให้รอดเนี่ยก็ต้องออกแบบพื้นที่เพื่อที่จะให้ต้นไม้เนี่ยมีโอกาสได้รับน้ำชุ่มชื่นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขาขยายชัยนาทเนี่ยเราก็น้อมนำเอาทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนานะฮะ
ค่ะ
แต่เปลี่ยนเป็นโคกหนองป่านะครับก็คือว่าเราจะทำหนองน้ำ
ค่ะ
กระจายอยู่รอบเขาเนี่ยเป็น10ลูกเราก็ทำคลองไส้ไก่ต้นไม้เนี่ยปลูกให้รอดดีที่สุดเนี่ยต้องวางแผนปลูกตอนต้นฤดูฝนมีพื้นที่สำหรับกักเก็บน้ำเพราะน้ำมันจะไหลจากภูเขาไงไหลลงมามีหนองดักมีคลองไส้ไก่ดัก
ค่ะ
ก็จะทำให้ดินได้รับน้ำนานขึ้นคลองไส้ไก่อยู่รอบบริเวณต้นไม้ที่เราปลูกเพื่อให้น้ำก็มีโอกาสซึมกระจายเข้ามา
คือช่วงต้นฤดูฝนเนี่ยการปลูกป่าเนี่ยจะได้ผลมากที่สุดเพราะว่าเทวดาจะช่วยเลี้ยง
ใช่แล้วก็มีระยะเวลาที่ยาวนานที่ต้นไม้จะได้รับฝน
แล้วพอเขาเริ่มตั้งตัวได้เนี่ยก็มาดูแลต่อเนื่องอีกเล็กน้อยนะคะก็จะทำให้ป่านั้นเป็นป่าที่สมบูรณ์ได้
ครับแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเพราะว่าป่า3อย่างประโยชน์4อย่างเนี่ยที่พระเจ้าอยู่หัวบอกเราไว้เนี่ยเป็นเรื่องจริงแล้วก็สามารถเป็นประโยชน์ได้เป็นรูปธรรมทั้งให้ความร่มเย็นเป็นที่สำหรับหาอาหารพวกเห็ดพวกหน่อไม้เป็นที่ท่องเที่ยวเป็นที่ออกกำลังกายแล้วก็ช่วยรักษาโลกของเราใบนี้ให้อายุยืนยาวเพราะต้นไม้เนี่ยจะช่วยลดความสูญเสียด้วยภาวะโลกร้อนเนี่ยได้ผลชะงัดเลย
ท่านผู้ชมคะนอกจากเป็นการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันฉัตรมงคลแล้วนะคะยังได้ประโยชน์อีกมากมายอย่างที่ท่านทิบดีบอกไป
ครับใช่ครับพูดง่ายๆการปฏิบัติบูชาครั้งนี้เนี่ยบุญกุศลที่เกิดขึ้นเนี่ยนะตกประโยชน์กับพี่น้องประชาชนกับโลกกับลูกหลานเรา
นอกจากเป็นการเฉลิมพระเกียรติแล้วนะคะประเทศไทยยังได้ประโยชน์อีกมากมายค่ะ
ครับ ก็เรียกว่ามีทั้งความมั่นคงด้านอาหารช่วยลดภาวะโลกร้อนนะครับแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเป็นไม้มรดกสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน เพราะว่าต้นไม้พวกนี้อายุยืนเป็น100 ปี
นอกจากข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชนที่มาร่วมกันปลูกป่าแล้ว ยังมีจากหน่วยงานไหนมาบ้างคะ
เราชวนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะไม่ใช่ชวนเฉยๆด้วยนะ
ค่ะ
ขออนุญาตเข้าพื้นที่ท่านด้วยนะที่เห็นคนไม่เยอะอย่างเงี้ยเพราะว่าเราปฏิบัติ
ใช่ค่ะ รักษาระยะห่าง
เราป้องกันดูแลสังคมเรื่องโรคระบาดด้วย แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ไม่หยุดทำความดี
ค่ะ
นะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับเฉลิมพระเกียรติ
เป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้วยนะคะที่คนไทยร่วมกันครั้งนี้ท่านผู้ว่ามาด้วยเดี๋ยวเราขอไปคุยกับผู้ว่าด้วยนะคะวันนี้เราร่วมกันปลูกป่านะคะกับท่านอธิบดีค่ะ
ครับ ครับครับ
ท่านผู้ชมคะมาร่วมกันปลูกป่านะคะมาเจอท่านผู้ว่าด้วยสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
อ๋อสวัสดีครับผม
กำลังปลูกอยู่เลยนะคะ
ครับ
ขออนุญาตเข้าพื้นที่นะคะ
ครับ
<laughs> วันนี้เราแสดงความจงรักภักดีค่ะ
วันนี้นะครับที่มาร่วมปลูกป่ากับท่านอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนนะครับ ก็มีผมนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท
ค่ะ
นะครับ มีท่านรองผู้จังหวัด มีท่านปลัดจังหวัด แล้วก็มีทีมงานของทั้งพัฒนาชุมชนของจังหวัด ทีมงานของท้องถิ่น นะครับ แล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่รวมทั้งพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของอำเภอเมืองเนี่ยนะครับ แล้วก็อำเภออื่นๆด้วยครับ
คือร่วมใจกันทั้งจังหวัดนะคะเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่ 10 นั่นเอง
ครับ
ปลูกป่าวันนี้ปลูกยางนาปลูกตาลโตนด
ต้นไม้ที่ปลูกก็มีหลากหลาย อย่างที่ว่ามียางนานะครับ มีตาลโตนดนะครับ แล้วก็มีเรื่องพืชพันธุ์อื่นๆอีก ก็เรียนว่าการปลูกป่าก็ทำให้พื้นที่อุดมสมบูรณ์ นะครับและเมื่อต้นยางนาโตขึ้นนะครับ ต้นตาลโตนดโตขึ้น
ค่ะ
ก็จะเป็นผลประโยชน์โดยตรง ยิ่งตาลโตนดด้วยเนี่ยก็จะเป็นผลผลิตที่พี่น้องประชาชนสามารถที่จะมาดูแลได้ จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญที่จะสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชน เป็นความร่มรื่นของพื้นที่
ค่ะ
นะครับถ้ามีป่าเยอะเนี่ยก็ทำให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ
ค่ะคือเป็นประโยชน์กับชาวชัยนาทนะคะแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติด้วยนะคะวันนี้เชิญชวนคนไทยร่วมกันปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่
ครับ
10 ยินดีมากเลยที่เราได้มาร่วมปลูกป่าด้วยกันนะคะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาค่ะ